สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการจัดทีมนะครับลงอีเวนต์ประจำเดือนนะครับก็คือ Treasure Map นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดอีเวนต์เดือนนี้กันเนาะ ซึ่งรอบนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของบอส Akainu นะครับซึ่งเป็นตัวฟรีที่จะแจกในรอบนี้นะครับซึ่งแต้มเนี่ยที่จำเป็นเนี่ยที่เราจะต้องลงในรอบนี้ก็ประมาณ2ล้านเนาะสำหรับการหาไอเทมที่เอามาปลด limit break นะครับ ส่วนตัวละครที่เอาไว้คูณแต้มในรอบนี้นะครับก็จะเป็นหนวดขาว vs หนวดดำนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับหลายๆคนก็ปวดหัวกับการหาเพื่อนกัปตันนะครับที่เป็นหนวดขาว vs หนวดดำตัวนี้เนาะเพราะว่า คนก็จะเก็บเพชรเนี่ยไว้สุ่มตัว limited มากกว่านะครับก็หมดกันไปเยอะเนาะสำหรับตู้นี้แล้วก็บางคนก็ยังได้ไม่ครบด้วยนะครับโดยเฉพาะผมด้วยเนาะก็ขาดโซโลอีก1ตัวนะครับก็ไม่ได้สุ่มเหมือนกันนะครับสำหรับในรอบนี้เนาะของหนวดขาวเนาะหนวดขาว vs หนวดดำนะครับก็จะเป็นตัวที่คูณแต้มเยอะที่สุดนะครับแล้วก็จะมีบาร์กี้คู่กับแชงนะครับหัวหน้าหน่วยตัวอื่นนะครับแล้วก็จะมีโมโมะร่างมังกรนะครับสำหรับบอสรอบที่แล้วเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นตัวคูณนะครับ 1.35 เท่านะครับก็ ประมาณนี้เลยเนาะก็เป็นตัวกาชาที่มาจากรอบที่แล้วนะครับ แล้วก็มีตัว Treasure Map เนาะ โอเคก็ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่หลายๆคนกำลังเจอนะครับก็คือหนวดขาวเนี่ยหายากมากนะครับสำหรับคนที่จะเอามาจัดทีมในบอสลับเนาะซึ่งหนวดขาวเนี่ยถือว่าเป็นตัวอวยเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ประสบปัญหานะครับกับคนที่ ไม่มีเพื่อนที่มีหนวดขาวเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดทีมนะครับในการลงบอสลับเนาะซึ่งจะไม่ง้อหนวดขาวนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปลงให้ดูนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปลงให้ดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันครับ โอเคเรามากันที่ด่านแรกนะครับก็คือบอสลับ Akainu นะครับ ซึ่งทีมนี้นะครับผมจะใช้กัปตันเป็นลูฟี่คู่กับยามาโตะนะครับแล้วก็จะมีวันด้าคู่กับแครอทนะครับมีโรบินมีอุซปนะครับที่เป็นร่างใหม่เนาะแล้วก็จะมีซันจินะครับที่เป็นร่าง limited นะครับแล้วก็จะใช้เพื่อนเป็นหนวดขาวให้ดูก่อนในรอบแรกเนาะ ส่วน support นะครับที่จำเป็นนะครับก็จะมีแฟรงกี้นะครับแล้วก็พุดดิ้งนะครับซึ่งแฟรงกี้เนี่ยจะเอามาช่วย buff เพิ่มจำนวนของการลบโจมตีของอูซบเนาะซึ่งอูซบอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะครับแล้วต่อมานะครับก็จะใช้ support ในส่วนของพุดดิ้งเนี่ยในการแก้ของ buff stun นะครับ ซึ่งทีมนี้นะครับถ้าเราใช้หนวดขาวเนี่ย support ในส่วนของพุดดิ้งเนี่ยไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดเราหาหนวดขาวไม่ได้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้พุดดิ้งนะครับในการแก้ buff stun เนาะซึ่งสำหรับด่านนี้นะครับหนวดขาวนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันแบบอวยมากๆเลยนะครับแต่ก็ หลายๆคนก็ประสบปัญหาแบบมาหาเพื่อนหนวดขาวยากมากนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีใครสุ่มเนาะ โอเคทีมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมี ทีมที่ไม่ใช้หนวดขาวให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นรอบต่อไปเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับ สายกล้ามสายดาบแล้วก็สายหน้ากากนะครับไม้ตายไวขึ้นเนาะ ซึ่งทีมแรกเนี่ยก็ตีได้เลย มาศัตรูกลุ่มที่2นะครับมันจะ ลด cooldown ของเราลงเนาะแล้วก็จะมีการดีดกัปตันด้วยนะครับแล้วก็จะมีใบ้กัปตันด้วยเนาะซึ่งหนวดขาวเนี่ยถ้ามีอยู่ในทีมเนี่ยไอ้พวกนี้เราจะไม่เจอเลยนะครับซึ่งแบบว่าอวยแบบสุดๆอ่ะพอมาถึงตรงนี้นะครับให้เราใช้ skill ของวันด้านะครับ จะเปลี่ยนตัวก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้เนาะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เปลี่ยนตัวรอบนึง แล้วก็โจมตีได้เลยครับ ถ้า damage พอนะ ไม่ตายว่ะ โอเคในกรณีที่เราตีไม่ตายนะครับมันจะใส่ debuff ตาบอดใส่เราเนาะซึ่งทีมนี้เนี่ยก็จะมีอุซบนะครับในการแก้ buff ตาบอดเนาะจะเป็น skill ลูกเรือนะครับก็จะไม่โดนเนาะโอเคหลังจากนั้นเราก็โจมตีได้เลยครับ มาที่บอสนะครับ บอสจะลดโจมตีเราลดเหลือ7 turn นะครับ แล้วก็จะมี stun เนาะซึ่ง support ทำงานนะครับในส่วนของซันจินะครับ แล้วก็จะมีเกาะลุง8 turn นะครับ เกาะฟ้า5 turn เนาะซึ่งตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ เรา สาด skill ใส่ไปเลยอ๋อแล้วมันก็จะมี buff ในส่วนของถ้าค่า chain ของเราเนี่ยไม่ถึง3นะครับ หรือต่ำกว่าเนาะมันก็จะลดโจมตีเรานะครับ รู้สึกน่าจะ 90% เลยเนาะ เราก็ใส่ skill ไปเลย ใช้ลูฟี่นะครับ แล้วก็มี โรบินนะครับ ล้างเกาะลุง แต่ยังล้างไม่หมดเนาะ เสร็จแล้วก็ใช้ซันจินะครับ สลับซันจิขึ้นไปเป็นกัปตัน มันจะติด skill super card เนาะแล้วเราก็กด super card นะครับ แล้วก็สลับลงมา แล้วก็อูซบครับ ล้างลดโจมตีออกเนาะเหลือ1 turn นะครับ แล้วก็จะมีแฟรงกี้ออกมานะครับ หายหมด เสร็จแล้วก็หนวดขาวครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะกด skill หนวดขาวอันเดียวเนี่ย ก็ใช้ได้แล้วเนาะแล้วก็แค่ล้างเกาะออกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเรา โชว์ skill super rush ให้ดู เรียบร้อยซันจิ last shot เลือดเหลือ 492 อย่างน้อย โอเคก็ประมาณนี้ครับ โอเคมาถึงทีมนี้นะครับสำหรับทีมที่ไม่มีหนวดขาวเนาะซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ ยกเว้นเพื่อนกัปตันเนาะที่ผมจะใช้ลูฟี่ยามาโตะอีกครั้งนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับว่าจะมีวิธีการผ่านยังไงเนาะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็เล่นคล้ายๆเดิมเลยนะครับ มาที่ศัตรูกลุ่มแรกนะครับ ก็โจมตีได้เลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้ทำตามผมเลยเนาะ นี่ กัปตันของเรานะครับ จะโดนดีดไป3 turn นะครับ ซึ่งเพื่อนกัปตันเนี่ยก็จะโดนใบกัปตันนะครับ9 turn แล้วก็ที่เหลือเนี่ยยกเว้นวันด้าคู่เนี่ยมันก็จะโดนลด cooldown ด้วยอย่างละ1 turn เนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ให้เปลี่ยนตัวเป็นลูฟี่นะครับ เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนเป็นวันด้านะครับ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับ เพิ่ม cooldown ขึ้นมาครับ มันจะยกเว้นอุซบเนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ให้ใช้ skill ของลูฟี่เลย หลังจากนั้นนะครับก็ให้ มาเลือกโจมตีที่ไอ้นี่ชื่ออะไรนะเซนโทมารุ เสร็จแล้วนะครับก็ โจมตีได้เลย แล้วให้เหลือคุมะไว้1ตัว ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ เราก็ดอง turn ไป จนกว่ากัปตันเราจะกลับมานะครับ เพราะว่าเซนโทมารุเนี่ยมันจะเป็นตัว buff เนาะ ซึ่งถ้าเราฆ่ามันไปเนี่ยมันก็จะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่กัปตันเรากลับมานะครับเราก็โจมตีได้เลย ประมาณนี้ พอมาถึงบอสนะครับเราจะโดน stun แถวกลางเนาะ เสร็จแล้ว support ก็จะทำงาน เสร็จแล้วลดโจมตี7 turn เกาะลุง8 turn เกาะฟ้า5 turn เปลี่ยน skill เปลี่ยนตัว แล้วก็ใช้ skill ไปเลยครับ ใส่ทุกตัวที่มีนะครับ แฟรงกี้ทำงาน เสร็จแล้วก็ซันจิปิดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็สลับซันจิขึ้นไปเป็นกัปตันก่อนแล้วก็กด super card เสร็จแล้วก็เอาลงมา ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดโจมตีได้เลยเนาะ เปลี่ยนตัวรอบนึง เสร็จแล้วโจมตี นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ผ่านเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีหนวดขาวนะครับก็ให้ทำตามนี้เนาะ โอเคเรามากันที่ด่านบอสของ Coby นะครับซึ่งด่านนี้นะครับผมจะใช้กัปตันนะครับเป็นโรเจอร์เนาะโรเจอร์ที่เป็นตัวฟรีนะครับซึ่งตัวนี้ก็ได้จากPirate King นะ แล้วก็จะมีริมนะครับที่จะได้จากการแลกซื้อเนาะเป็นตัวฟรีเช่นกันนะครับจากร้านเลลี่นะครับก็ไปแลกกันได้เนาะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่จำเป็นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นฮินะนะครับซึ่งฮินะเนี่ยก็จะมาทำการ buff เกาะลุงให้กับเรานะครับซึ่งหลังจากบอสตายเนี่ยมันจะมีการทำ damage ด้วยเนาะก็จะมากันตรงนี้นะครับ ซึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะใช้เป็นบุ๊กกับโมโมะร่างมังกรนะครับซึ่ง2ตัวนี้เอาตัวอะไรมาแทนก็ได้เนาะซึ่งผมใส่มาเป็นตัวคูณเฉยๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับไปลุยกันครับ ศัตรูกลุ่มแรกนะครับก็โจมตีได้เลยนะครับ กลุ่ม2ก็โจมตีเลยไม่มีอะไรนะครับ ด่านนี้ค่อนข้างง่ายนะครับถ้ามีตัวประมาณนี้เนาะ ซึ่งตัวสำคัญเนี่ยก็มีแค่3ตัวนะครับ เนี่ยเราจะโดน buff ใบกัปตันนะครับ8 turn เนาะแล้วก็อาบิลองเนี่ยเต็มเนี่ยก็จะเหลือแค่5 turn นะครับแล้วก็ล็อกโซ่นะครับ5 turn นะครับสำหรับลูกเรือเนาะแล้วมันก็จะมีในส่วนของ buff ลดโจมตีนะครับเมื่อค่า chain เราน้อยกว่า 2.25 เนาะ ก็จะประมาณนี้โอเคเราก็ใช้ skill ของโรเจอร์เลยนะครับ ล้าง buff โซ่เนาะ ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมด เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ skill ของริมนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยเราจะโดนลด cooldown ลงด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็ฮินะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะโจมตีเลยก็ได้เนาะแต่ก็ ถ้า damage ไม่พอเนี่ยก็หา skill มาเพิ่มนะครับ นี่ เรามีโล่อยู่เนาะก็จะกัน damage ตรงนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมนี้ มากันที่ด่านบอสกราฟนะครับซึ่งด่านนี้นะครับก็มีตัวจำเป็นนะครับโดยผมจะใช้กัปตันที่เป็นบิ๊กมัมนะครับที่เป็นตัวฟรีที่แจกในPVP ตอนนี้นะครับซึ่งเป็นร่าง6ดาวบวกเนาะ ซึ่งถ้าใครทำกิจกรรมที่ผ่านมานะครับสำหรับคิซึนาแคนนะครับก็จะได้กะโหลกมาอัพนะครับก็เป็นตัวอวยสำหรับด่านนี้นะครับ ซึ่งตัวต่อมาเนี่ยที่จำเป็นก็จะเป็น Who's Who นะครับ นี่ก็จะเอามาเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยจะเอาตัวอะไรมาก็ได้เนาะในการทำ damage นะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งผมจะใช้เป็นหนวดดำจาก Treasure Map นะครับแล้วก็มี ชิริวนะครับ ซึ่งชิริวตัวนี้จะเป็นบอสของ Treasure Map เช่นกันนะครับ ซึ่งไปแลกซื้อได้เนาะในร้านค้าของ Treasure Map นะครับ แล้วก็จะมีมาโก้นะครับที่จะเอามาเป็นตัวคูณเฉยๆเนาะ ซึ่งทีมก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ไปลุยกันครับ สายดาบนะครับ สายกล้าม แล้วก็สายหน้ากากนะครับ ไม้ตายไวขึ้นนะครับ ซึ่งด่านแรกเนี่ยก็ โจมตีไปก่อน ก่อนที่จะตีผ่านไปเนี่ย ให้เราทำการเปลี่ยนตัว ของทั้ง2ตัวเลยเนาะ ซึ่งอย่าลืมนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เสร็จแล้วก็โจมตีได้เลย หรือว่าถ้าเราลืมเปลี่ยนในศัตรูกลุ่มแรกเนี่ย เรามาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ ยังทันอยู่เนาะ กลุ่มที่2ก็โจมตีไปเลย มาถึงบอสนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยมันจะทำการ debuff ช็อตใส่เรานะครับ 10 turn เนาะ ซึ่งก็จะลดเหลือ 9 turn นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ buff ลดโจมตีนะครับ เมื่อค่า chain นะครับ น้อยกว่า 3.25 นะครับ ซึ่งมันจะมีอีกอันนึงครับ ซ้อนกันเนาะ ซึ่งมันจะลดการโจมตีเนี่ย เมื่อค่า chain เรามากกว่า 4.75 นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนแก้วทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นแก้วมืดมนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราใช้บิ๊กมัมนะครับ ที่เป็นซูเปอร์เปลี่ยนตัวเนาะ นี่ เสร็จแล้วมันจะลด buff ช็อตลงนะครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยน2ตัวเนี่ย มันก็จะหายไปหมดเลยเนาะ แล้วก็ใช้ Who's Who ครับ ในการเปลี่ยนลูกแก้วมืดมนนะครับ เป็นแก้วเต็มสูงนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ skill บิ๊กมัมต่อ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครกลัว damage ไม่พอเนี่ย จะใช้ skill ของตัวอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยว่า แค่นี้ก็ผ่านได้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบอสกราฟ มาในส่วนของทีมของบอสคิซารุนะครับ ซึ่งทีมนี้เนี่ยผมจะใช้วันด้าคู่กับแครอทนะครับ ซึ่งเป็นกัปตันเนาะ ซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสำคัญอยู่นะครับสำหรับทีมนี้นะครับ แล้วก็ จะมีของคิคุอิโชนะครับ มีจินเบของฟิล์มเลสนะครับ แล้วก็จะมีโทคิกับโอเด้งนะครับ แล้วก็มีโซโลนะครับ ซึ่งตัวที่สำคัญในทีมนี้ ก็จะเป็นวันด้าคู่กับแครอทนะครับ แล้วก็จะมีจินเบแล้วก็มีโซโลนะครับ ซึ่งส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ หาตัวอื่นมาได้เนาะ ซึ่งถ้าใครไม่มีบอสที่เป็นวันด้าเนี่ยก็ต้องปรับทีมใหม่นะครับ ซึ่งวันด้าคู่เนี่ยมันก็จะสลับตัวแล้วก็จะล้างใบกัปตันได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ต้องหาตัวมาล้างใบกัปตันออกไปเนาะ Wave แรกนะครับก็จะเป็นสายดาบสายกล้ามแล้วก็สายธงหรือเปล่าวะนั่นแหละดูไม่ทัน อ่ะ โจมตีได้เลยนะครับสำหรับ wave แรกนี้ ศัตรูกลุ่ม2ก็ตีผ่านไปได้เลย ส่วนใหญ่พวกบอสธรรมดาเนี่ยมันก็ ศัตรูกลุ่มแรกกับกลุ่ม2เนี่ยมันก็ตีได้อยู่แล้วเนาะ อ่ะมาถึงบอสนะครับ คิซารุ นี่ มันจะทำการใบ้กัปตันเรานะครับทั้งหมด12 turn เนาะแล้วก็มีอาบิลองเต็มเนี่ยมันก็จะลดเหลือ9 turn นะครับ ซึ่งมันจะมีในส่วนของ barrier ด้วยเนาะ barrier แก้ววาโนะนี่ แล้วก็จะมีเกาะฟ้านะครับ3 turn ซึ่งถ้าใครใช้วันด้าเนี่ยมันก็เปลี่ยนตัวได้เลยเนาะมันก็ล้างได้เลย9 turn ซึ่งเนี่ยถ้าใครไม่มีเนี่ยก็จะมีโอเด้งนะครับที่แก้ได้7 turn เนาะแต่ก็ต้องใส่ support มาช่วยด้วยนะครับ หรือว่าหาตัวกัปตันที่กันก็ได้เนาะ อ่ะต่อมานะครับก็จะใช้จินเบนะครับ ในการล้าง barrier ออกไป ซึ่ง ในส่วนของจินเบเนี่ยถ้าใครไม่อยากล้าง barrier เนี่ยก็หาตัวที่เปลี่ยนแก้วเป็นวาโนะมาใช้แทนได้นะครับก็ตีทะลุได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้โซโลนะครับ ซึ่งทีมนี้ตัวที่จำเป็นก็จะมี ในส่วนของวันด้าคู่นะครับแล้วก็มีโซโลแล้วก็จินเบ ซึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill ก็ จะได้ damage พอนะ ซึ่งจริงๆมันก็พอแหละแต่กดให้ดู โจมตี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบอสคิซารุ โอเคเรามากันที่ด่านของคูซันนะครับซึ่งด่านนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญหลายตัวอยู่นะครับซึ่งกัปตันเนี่ยผมจะใช้เป็นโคล่านะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะใช้ ในส่วนของ skill กัปตันเนี่ยในการลด cooldown นะครับซึ่งตรงนี้เราห้ามใช้ skill ลด cooldown นะครับ เพราะว่ามันจะ debuff ใส่เราเนาะตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโฮดี้โจนะครับซึ่งเป็นตัวจากโคโลเซียมนะครับก็ไปฟาร์มกันได้นะครับในส่วนของเอามาช่วยในการล้างปิด skill นะครับเพราะว่านี่ อูรุตเนี่ยมันไม่พอนั่นเองนะครับเพราะว่ามันได้สูงสุดแค่5 turn นะครับ แล้วก็จะมี support ที่จำเป็นนะครับก็จะเป็น บอนนี่ ที่จะมา ล้างในส่วนของ ปิด skill ไม้ตายเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีไคโด ที่เป็นตัวฟรีนะครับ 5 ดาวบวกนะครับ เอามาตี combo ของ barrier hit เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของฮิโยรินะครับ ซึ่งร่างนี้ก็จะเอามาเปลี่ยนแก้วนั่นเองนะครับ เป็นแก้ววาโนะ ทีมก็ประมาณนี้ครับ ไปลุยกันครับ สีม่วง สีเหลือง สีเขียวนะครับ ไม้ตายไวขึ้นเนาะ เสร็จแล้วก็โจมตีได้เลย skill ติดตัวของฮิโยรินะครับ เริ่ม turn มามันก็จะเป็นแก้ววาโนทั้งหมดนะครับ ดีมากนะครับ พูดหลายคลิปแล้วว่าตัวนี้ปั้นไว้เลย ศัตรูกลุ่มที่2ก็โจมตีได้เลย ซึ่งทีมนี้เนี่ยมันค่อนข้างไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครมีตัวอื่นเนี่ยที่เอามาแทนได้ก็เอามาแทนนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเข้าทีม damage มันก็จะน้อยนิดนึงเนาะ แต่ก็ยังผ่านได้อยู่นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าแบบมัน ไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ มันเลเวลสูงๆไปแล้วเนี่ยมันจะผ่านไหมเนาะ มาถึงด่านบอสคุซันนะครับ มันก็จะทำการใบ้ skill ไม้ตายเราทั้งหมด7 turn เนาะ ซึ่งถ้าเป็นตัวที่แก้เนี่ยมันจะสามารถลดได้แค่5 turn ครับ ซึ่งผมจะใส่ support ในส่วนของบอนนี่เนี่ยมาแก้ให้อูรุตเนาะ เพราะว่ามันจะได้ใช้ skill ได้นะครับ ก็ ใช้ skill ไปเลย เพราะว่าถ้าไม่ใส่ไอ้ support มาเนี่ย มันก็จะติดเหลือ2 turn เนาะ ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี แล้วก็ ใช้โฮดี้นะครับ ล้างออก เสร็จแล้วนะครับ โดนเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วมืดมน เราก็ใช้ฮิโอรินะครับ เสร็จแล้วก็มี barrier hit เราใช้ไคโดตัวนี้ในการตีเลย ก็ ตีเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ skill ของโคล่านะครับ ซึ่งตรงนี้ผมสาด skill ไปให้หมดเลยแล้วกัน จะได้แบบว่า damage เยอะๆหน่อย แล้วก็โจมตีครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบอสคูซันเนาะ โอเคเรามาในส่วนของบอสใหญ่ Sengoku นะครับ ซึ่งทีมนี้เนี่ยผมจะใช้ลูฟี่ยามาโตะนะครับ เป็นกัปตันคู่เลยเนาะ แล้วก็จะมีนามินะครับ แล้วก็ บาโทกับฮาคุบะนะครับ ร่าง 6 ดาวบวกเนาะ แล้วก็จะมีโรบินตัวใหม่นะครับ แล้วก็ซันจิตัวใหม่นะครับ limited เนาะ ซึ่ง support เนี่ยผมจะใช้เป็นเลลี่ร่าง ร่างนี้ แล้วก็จะเป็น 6 ดาวบวกหรือ 6 ดาวธรรมดาก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเอามาแก้ในส่วนของลูกแก้วช็อตนะครับ ซึ่งเราจะเจอในด่านบอสเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็จะมี support แฟรงกี้ร่างนี้นะครับร่างฉลอง 20 ปีเนาะ ซึ่งตัวนี้เราจะเอามาลดเกราะนะครับ 80% นะครับใน turn สุดท้ายนะครับ ก็ทีมก็ประมาณนี้เนาะ ไปดูกัน สีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับไม้ตายไวขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็โจมตีได้เลย มาถึง wave ที่2นะครับเราจะโดนปิด skill ไม้ตายเนาะ5 turn นะครับแล้วก็เกาะลุงอีก6 turn เนาะ ใช้ skill นามินะครับล้างทิ้งไป เสร็จแล้วนะครับเราจะโดนเปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นแก้วมืดมนนะครับ ซันจิครับแก้เลย ล้างเกาะลุงแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วมืดมนเป็นแก้วเนื้อนะครับ สลับขึ้นไป แล้วก็ใช้ super class นะครับ เสร็จแล้วก็สลับลงมา ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็โจมตีได้เลยครับ พยายามอย่าเปลี่ยนตัวลูฟี่เนาะยังไม่ถึงเวลานะครับให้เรามาเปลี่ยนใน turn สุดท้ายเนาะ นี่เราโดนเปลี่ยนเป็นแก้วช็อตนะครับแล้วก็ ใบกับตันเนี่ย10 turn เหลือ7 turn เกาะผ่าครึ่ง5 turn แล้วก็เกาะฟ้าอีก8 turn นะครับ ตรงนี้นะครับเราเปลี่ยนตัว ลูฟี่เป็นยามาโตะนะครับ2ตัวเลย นี่มันจะล้างใบกัปตันออกไปแล้วก็ สาด skill ไปเลย บาโทคาเวนดิสนะครับล้างเกาะผ่าครึ่งออกไป เสร็จแล้วก็ใช้ skill 2ลูฟี่ไปเลย เพื่อความแรง เสร็จแล้วครับก็ใช้ skill โรบินเนาะ ซึ่ง skill โรบินตรงเนี้ยเราไม่ได้ใช้มันเนาะเราจะใช้ support แทนนะครับ ซึ่งก็โรบินเนี่ยคูณ 1.35 เนาะก็เยอะดีนะครับหรือว่าใครไม่มีเนี่ยก็ใช้ตัวอื่นในการล้างเกาะฟ้าไปเลยก็ได้เนาะ แต่ผมใช้แบบนี้ก็เพราะว่าเราจะได้ตัวคูณเยอะๆเนาะ อ่ะพอถึงตรงนี้ก็โจมตีได้เลยครับ เนี่ยเพราะว่ามันมีลด เกราะป้องกันอยู่เนาะ1 turn เสร็จแล้วเราจะโดนนี่ โอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการจัดทีมในรอบนี้เนาะซึ่งบอกเลยนะครับถ้าใครมีหนวดขาวเนี่ยก็สบายไปนะครับเพราะว่าค่อนข้างหายากพอสมควรนะครับสำหรับรอบนี้นะครับเพราะว่ามันติดกับตู้ limited เนาะที่เป็นกาชาตอนนี้นะครับก็ลองไปเป็นแนวทางดูนะครับสำหรับใครที่จัดทีมแบบนี้นะครับก็ลองมาคอมเมนต์ถามดูกันได้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ